รองคู่เอกประจำค่ำคืนวันนี้ครับ เป็นการเจอกันระหว่างไฟแดงครับบุญพา ว.วังพรมครับเจอกับก้องพยัคฆ์โตราชทัณฑ์ยิมนะครับพิกัดน้ำหนัก117 ปอนด์ นี่ครับ
คู่นี้มีสิทธิ์สูงเลยนะครับที่อาจจะได้เห็นนักมวยคนใดคนหนึ่งนอนเปลลงครับนี่ครับมีจังหวะแหมบวกน่ากลัวทั้งคู่เลยนะครับบุญพาหรือบัลลังก์เงินบัลลังก์เงินปอพินพัฒน์เดิมนะครับนี่ระดับแชมเปี้ยนเลยนะครับ แต่ว่าหายไปสักระยะหนึ่งครับกลับมาเคลื่อนไหวร่างกายไฟต์หนึ่งแล้วนะครับก็แพ้เพชรท่าเรือที่ราชดำเนินครับส่วนก้องพยัคฆ์หรือเงาพยัคฆ์นี่หายไปปีกว่าครับไปเป็นเทรนเนอร์ที่ฟิตเนสที่ขอนแก่นนะครับโอ้โหซ้ายครับว่านี่ครับเอาละครับหมัดกระสอกบวกกันแล้วครับ
โอ้โหเรียกว่าเดินเบียดเข้าไปนี่ทั้งหน้าทั้งลำตัวนะครับ ก้องพยัคฆ์ แต่ว่าศอกนี่ก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันบุญพานี่คอยดักบวกอยู่ดูนะครับมวยรูปร่างดูจะเตี้ยกว่าหน่อยนะครับเข้าไปล้วงท้องนี่อันตรายเหมือนกันเอาเริ่มจะขยับแล้วนะครับบุญพาตอนนี้เบียดเข้าไปวงในปล้ำในตีได้ไม่ได้นะครับโอ้ตีไม่ถนัดนี่กรรมการก็ต้องแยกก่อนครับ
นี่ครับมวยประเภทเกรด A กระดูกประสบการณ์ชั่วโมงบินสูงนี่โอ้โหออกอาวุธแบบหวังผลด้วยกันทั้งคู่เลยครับอยู่ที่ว่าเดี๋ยวต้องดูครับรูปเกมแบบนี้นี่ใครพลาดก่อนครับใครพลาดก่อน มาดูชกแบบชกไปยิ้มไปแต่ว่าอาวุธออกมาแต่ละลูกคุณออสมาได้ลุ้นนับน็อกด้วยกันตลอดเลยครับ
เป็นนักมวยที่อาวุธคมแล้วก็หนักเลยนะครับ วงในตีไม่ได้ครับกรรมการ
เอาละครับยก4นี่เกมนี้เปิดกันทั้งคู่แล้วนะครับบุญพานี่เดินเบียดเลยขยับเข้าไปพยายามที่จะปล้ำในตีเข่าแล้วก็มีศอกคอยบวกโอ้โหก้องพยัคฆ์ก็มีหมัดนะครับดูนะครับดูจังหวะการไล่แขนแล้วก็แทงสู้พอแทงนี่ตั้งกำแพงหน้าเอาไว้เลยนะครับทำให้บุญพานี่ยังปล้ำไม่ถนัดแล้วครับถึงตอนนี้
วัดดวงเลยนะครับยกนี้ยก4ใช้พละกำลังกันเยอะครับแต่มันใกล้เชือกไปนิดหนึ่งกรรมการดึงมาครับบุญพาลูกหลานจากสุรินทร์เปิดเกมครับส่วนก้องพยัคฆ์ชัยภูมิอ้าวแทงเข่าเข้าไปครับมีศอกด้วยครับอ้าวตีไปมีศอกอีกครั้งหนึ่งพยายามจะขึ้นคอยัดเข่าครับ
โอ้โหนี่ครับมวยมันสนั่นเมืองโอ้ยนี่ครับมาวงในตอนนี้นะฮะนอกก็ตื่นเต้นว่าวงในกรรมการแยกออกมาก่อน
โอ้โหแลกกันแบบไม่มีใครยอมใครเลยครับตอนนี้ทั้งนอกทั้งในโอ้ยสายสองดอกสวยนะครับก้องพยัคฆ์บุญพาไม่สนเบียดเข้าไปปล้ำในตีเข่าชวนทะเลาะอย่างเดียวก้องพยัคฆ์ก็มีไล่แขนแล้วก็แทงสู้นะครับแล้วก็จังหวะการขวางการตั้งกำแพงหน้าเอาไว้ดูนะครับโอ้โหวงในก็ยังถือว่าคู่ขี้สูสีกันเหลือเกินนะครับถึงตอนนี้
น่าชื่นชมทั้งคู่ครับ ชกออกทีวีมันต้องออกอาวุธกันแบบนี้มันต้องไม่หยุดหายใจครับ ยกสี่วงในตีไปตีมาว่าอยู่ที่การยืนระยะแล้วนะครับใครซ้อมมาไม่ถึงนี่มีโอกาสปากเขียวครับพี่บอล
ครับโอ้โห มาตอนนี้วงในตีเข้าไป โอ้โหก้องพยัคฆ์ก็คึกบุญพานี่ครับมหากดแขนกันไว้ว่าตรงไหนนี่ครับ
เอาละครับมาดูยกสุดท้ายยกนี้ทีมงาน บุญพานี่บอกให้มีหมัดมีศอกนะครับโอ้โหแต่ว่าดูความเขี้ยวนะครับของมวยคู่นี้นะครับเรียกว่าไม่ธรรมดาเลยก้องพยัคฆ์นี่ยังชิงเดินก่อนด้วยนะครับไม่ถอยครับ
เป็นมวยที่ออกอาวุธกันไม่หยุดเลยนะครับตั้งแต่ต้นเกมครับตั้งแต่ยก2เป็นต้นมาครับ ยก2ก็มันยก3 4ก็มันครับยกสุดท้ายซ้ายครับก้องพยัคฆ์โดนเขี่ยโอ้โห มาแทงสวนไปเลยนะครับบุญพาเอาละครับนี่คือคู่รองนะครับ117 ปอนด์ยังน่าสนใจนะครับว่าจะออกหน้าไหนครับ
อ้าวมาตอนนี้เหลืออีกประมาณ2 นาทีครับ เหลือใบสุดท้ายครับใบสุดท้าย โอ้โห ไปทางเหนือครับเจ้ากันครับเจ้ากันครับกรรมการชูมือให้ชนะทั้งคู่ครับเสมอกันไปแบบสุดมันเลยครับ บุญพาววังพรมครับกับก้องพยัคฆ์โตราชทัณฑ์ยิม คู่นี้ยอดเยี่ยมสุดยอดด้วยกันทั้งคู่